หลับยากนอนไม่หลับติดยานอนหลับไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์สมองเสื่อมตายทั้งเป็นก่อนวัยให้ดูคลิปนี้จบแล้วทำตามทุกข้อหลับดีขึ้นได้แน่นอนครับอันดับแรกเลยเนี่ยการที่เราจะหยุดยานอนหลับแล้วไปทำอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นไปกินอาหารเสริมปรับพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่มันใช้เวลายานอนหลับมานานร่างกายเราติดยานอนหลับแต่ยานอนหลับกินนานเนี่ยเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์โรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์อันเนี้ยเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะครับดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเรื่องการนอนหลับและยานอนหลับมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนและมีหลายปัจจัยมากๆดังนั้นอันแรกเพื่อนๆควรจะปรึกษาหมอที่จ่ายยานอนหลับอันดับที่สองนะครับเราต้องปรับพฤติกรรมแบบครบวงจรนั่นก็คือตั้งแต่อันดับแรกเลยไม่กินก่อนนอนอย่างน้อยสามชั่วโมงนะครับอันดับที่สองนะครับอย่าดื่มเยอะก่อนนอนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจิบจิบน้ำก็พออันดับที่สามใครดื่มแอลกอฮอล์แล้วให้ง่วงนอนแล้วให้หลับคุณหลับไม่ลึกนะครับเพื่อนๆหลับแต่หลับแบบคุณภาพแย่มากๆอันดับที่สี่นะครับใครที่ไม่ชอบตื่นมารับแดดหรือว่าวันๆนึงไม่เคยโดนแดดเลยอันเนี้ยนาฬิกาชีวิตหรือ circadian rhythm มีปัญหาก็จะยิ่งนอนไม่หลับดังนั้นง่ายๆเลยนะครับหลังตื่นนอนมาเนี่ยเรารับแดดก่อนตื่นนอนมาปุ๊บเปิดม่านทันทีรับแดดทันทีแล้วก็ออกไปนอกบ้านมาเหยียบดินเหยียบหญ้าแบบนี้นะครับบ้านใครไม่มีดินไม่มีหญ้าก็ลองไปซื้อดินแล้วมาปูเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับแล้วก็เหยียบไปพร้อมกับรับแดดทำไมต้องรับแดดยามเช้าทันทีเพราะการที่เรารับแดดยามเช้าทันทีจะปรับวงจรชีวิตให้รู้ว่าเนี่ยต้องตื่นนอนแล้วพอพระอาทิตย์ใกล้ตกเราก็ออกไปรับแดดอีกทีนึงเพื่อบอกสัญญาณในต่อมไพเนียลเราว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะหลั่งเมลาโทนินด้วยไอ้เมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราง่วงนอนแต่เขาไม่ใช่ยานอนหลับนะครับแล้วเมลาโทนินถ้าหลั่งแบบธรรมชาติจะช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยนะครับดังนั้นก่อนพระอาทิตย์ตกไปรับพระอาทิตย์ตกด้วยแล้วก็ออกกำลังกายนะครับข้อต่อไปนะครับระวังเรื่องเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนนะครับอย่างเช่นชากาแฟน้ำอัดลมหรือว่าจะเป็นชาอะไรก็แล้วแต่นะครับควรจะกินตอนเช้าๆไม่เกินเที่ยงเที่ยงไปปุ๊บหยุดเลยคนที่นอนหลับยากนะครับดื่มอย่างมากก็แค่มัทฉะหรือชาเขียวก็พอแต่อย่าดื่มเกินบ่ายสองหรือบ่ายสามนะเพราะมันก็มีกาเฟอีนแต่มีน้อยกว่ากาแฟครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับสุดท้ายนะครับพิจารณานะครับลดแสงสีฟ้าทั้งไฟในบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นแสงสีส้มนะฮะไม่เอาสีขาวไม่เอาสีสว่างจ้าๆรวมถึงในมือถือเราด้วยนะครับในมือถือเราเนี่ยมีแสงสีฟ้าแสงสีฟ้าในที่นี้หมอไม่ได้หมายถึงว่ามันทำให้ตาเพื่อนๆมีปัญหานะครับแต่มันเป็น blue light ที่จะทำให้ต่อมภายในเราเนี่ยรู้ว่าเนี่ยมันยังสว่างอยู่พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เมลาโทนินไม่ต้องหลั่งนี่ไม่ใช่เวลานอนทำให้เรานอนไม่หลับนอนมีปัญหาดังนั้นการตัดแสงสีฟ้าที่ดีที่สุดคือหาแว่นสีส้มนะครับเขาเรียกว่าแว่นตัดแสงสีฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาใส่หลังพระอาทิตย์ตกเลียนแบบบรรพบุรุษเราครับสมัยก่อนเมื่อร้อยปีที่แล้วสองร้อยปีที่แล้วที่ยังไม่มีหลอด neon light นะครับเราตื่นนอนตามพระอาทิตย์นะครับแล้วก็หลับตอนพระอาทิตย์นั่นแหละครับเราต้องทำแบบนั้นเราต้องหาแว่นตัดแสงสีฟ้ามาใส่เพื่อบล็อกแสงสีฟ้าไม่ใช่แว่นแบบนี้นะครับแว่นโมอันเนี้ยเขาก็เคลมว่าบล็อกแสงสีฟ้าแต่บล็อกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแว่นบล็อกแสงสีฟ้าจริงๆจะเป็นสีส้มเลยอันดับต่อไปนะครับเรื่องสารสกัดก็จำเป็นเช่นเดียวกันแต่ต้องรู้ก่อนว่าสารสกัดไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมไม่ว่าจะเป็นรากโสมอินเดียสกัดเมลาโทนิน apigenin L-theanine หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้มีฤทธิ์ทำให้เรานอนหลับแรงเท่ายานอนหลับนะครับแต่เขาเป็นตัวธรรมชาติที่ควรเสริมถ้าเราอยากจะทำทุกวิถีทางจริงๆดังนั้นหมอแนะนำแบบนี้ครับว่าเพื่อนๆต้องปรับพฤติกรรมทุกอย่างก่อนแล้วใส่แว่นตาตัดแสงสีฟ้าแล้วค่อยเสริมสารสกัดอย่างเช่นแมกนีเซียม L-threonate นะครับหรือ glycinate ก็ได้ได้ทั้งคู่เลย รากโสมอินเดียสกัดนะครับหลายการศึกษาพบว่าช่วยผ่อนคลายช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและช่วยทำให้เราหลับลึกหลับสนิทได้กรดอะมิโน L-theanine ครับก็ช่วยผ่อนคลายสมองทำให้เราหลับลึกหลับสนิทได้เมลาโทนินกินแบบเป็นสารสกัดนะครับรวมถึง GABA chamomile extract สิ่งเหล่านี้ครับก็ช่วยทำให้เราง่วงนอนแบบธรรมชาติได้แต่เมลาโทนินอย่าไปกินโดสสูงมากนะครับมากสุดผมแนะนำไม่เกินสามมิลลิกรัมเท่านั้นเราอาจจะเริ่มต่ำๆก่อนที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม หนึ่ง มิลลิกรัมหรือเราจะ step เป็นสามมิลลิกรัมเลยก็ได้แต่เราไม่จำเป็นต้องกินทุกวันนะครับในช่วงแรกอาจจะกินทุกวันแต่พอเราปรับสมดุลจังหวะชีวิตเราได้นะครับเราค่อยๆลดเมลาโทนินลงได้ครับให้เมลาโทนินเราหลั่งเองจากธรรมชาติด้วยการบล็อกแสงสีฟ้านะครับลองไปทำกันดูนะครับอันนี้คือแบบสูตรครบวงจรเลยถ้าเพื่อนๆทำได้ทุกข้อนะครับหมอโอ๊คเชื่อว่าอีกไม่ช้าก็เร็วนะครับเพื่อนๆจะนอนหลับได้ลึกขึ้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ความรู้เพิ่มนะครับเรื่องวิธีการนอนหรือสารสกัดที่หมอโอ๊คทานนะครับก็สามารถพิมพ์ลงมาว่าหลับยากถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับหลับยากนอนไม่หลับติดยานอนหลับไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์สมองเสื่อมตายทั้งเป็นก่อนวัยให้ดูคลิปนี้จบแล้วทำตามทุกข้อหลับดีขึ้นได้แน่นอนครับ